ศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งประเทศจีนระบุว่า เหตุการณ์เอลนีโญที่มีความรุนแรงระดับกลางกำลังเกิดขึ้น และจะต่อเนื่องถึงฤดูใบไม้ผลิของปีหน้า ด้วยผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ประกอบกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกอาจทำลายสถิติสูงสุดของปี สองพันสิบหก โดยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม ดัชนีอุณหภูมิน้ำทะเลในเขตสำคัญนั้นก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสูงกว่า ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา ห้า เดือนติดต่อกัน ซึ่งเกินมาตรฐานของเหตุการณ์เอลนีโญครั้งหนึ่ง และเป็นระดับกลางด้วย ซึ่งหากพิจารณาจากผลกระทบที่เกิดเหตุการณ์เอลนีโญที่มีต่อระบบอุตุนิยมวิทยา และอุณหภูมิของโลกที่ปรับสูงขึ้น ก็อาจมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดภัยพิบัติทางอุตุนิยมวิทยาโดยรวมเพิ่มขึ้น